สวัสดีครับสวัสดีครับคนมีโชคครับผม
สวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับ
เป็นไดได้โคจรมาพอกันอีกแล้ว หลังจากที่เฮาบ่ได้มีโอกาสได้มาพอกันอยู่โดนมาได้แล้ว
เว้ยสิบสามสี่เดือนแล้วบ่แม่
สามสี่สามสี่นี่คือสิบสองปีหนึ่งพอดี
ครับ ด้วยต่างคนต่างมีภารกิจทั้งส่วนตัวนำ
เออ ภารกิจก็คือเจ้ายากมันเลี้ยงควายอยู่มันบ่ตอนนี้
อันนี้ยากน้ำเฮ็ดเฮียนบาทนี่
แม่นเออคนละอย่าง
ครับ
แต่ว่าอันนั้นกับบ่แม่นประเด็นสำคัญสำหรับมื้อนี้เนาะมาพ้อกันอยู่ที่วัดป่า
สิ่งที่ทำให้เราโคจรมาเจอกัน
โอ้โห สุดยอดอีหลีเว้าเลยคนกิ้งลุกนี่เนาะออกมาได้งวดก่อนเจ็ดสามตัวเดียว ฟันให้เม็ดเดียว
ตรงตรงๆพ่อ
ตรงตรงๆบ่ต้องกลับเลย
โอ้ยคือขาคือแน่แต่งวดนี้ป่ะนี่
เนาะ งวดนี้สามตัวแตก
เก้าเจ็ดศูนย์
เลขนั่ง
เพิ่นไปนั่งอยู่หม่องไหนผมก็อยากหูเนี่ยสันทีเดี๋ยวนี้ไหม
เดี๋ยวคอยจะพาเจ้าไปนั่ง
บ่
เดี๋ยวจะพาไปนั่งเพิ่นบอกว่านั่งอยู่ฟังโขง
บ่
เออ
โอ
แต่ว่าต้องระวังในยังหน่อยเพราะว่าแต่ฟังโขงมันสั้นต้อง
้ ฮะเปียง บ่
ต้องระมัดระวังในยังหน่อย เนาะแล้วบัดนี้เมื่อนี้เฮาก็สิมาขอแนวทางต่อจากพระอาจารย์
ครับ
แล้วก็มาแสดงความยินดีกับเพิ่นเพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนี่
ครับ แม่นครับ
นี่นี่อยู่ด้านหลังนี่เพิ่นกำลังสร้างศาลาปฏิบัติธรรม
แล้วก็ศาลาที่
โรงรักษา
โรงรักษานำ
อ่าโรงรักษาพร้อม
นะครับ ตอนนี้ก็เทข้านแล้วเรียบร้อย
อ่ะ เพ่ข้างเนาะ
คานไต
กำลังคืบหน้าไปทีละนิดทีละนิด
ครับ
เนื่องจากว่า อ่าจตุปัจจัยคอยเฮ็ดไปเนาะ
แมนครับ ครับ
ปู่เพิ่นก็บอกว่าอยู่ถ้ากำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนี่ยเนาะภูมิเพิ่นสิให้
อ
ภูมิเพิ่นสิให้เลขก็สิเข้านี่ยิ่งเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดสร้างเที่ย
ื ม ครับ
ภาพยากอาจารย์วางสั่น
ได้เริ่มกอขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
แมน
บาท
ตะกี้ก้อนหน้านี้นี่สิบสามงวด ติดเลยดิสิบสามงวดติด
สิบสามงวดติดกันมีบ่
แมนก้อนหน้านี้ก้อนเฮาสิเข้ามา
โอ้
ก้อนเฮาสิเข้ามาเฮ็ดมาสร้าง
โอ้โอ้โอ้ครับครับ
แต่ว่าอ่าในช่วงนั้นนี่ให้ว่าอ่าเพิ่นปล่อยเลขเพิ่นก็สิปล่อยตั้งแต่แม่ไม่ออกไม่ออกเออพอออกไม่ออกอ่าให้ว่าเอาเงินผู้เฒ่ามาซื้อ
พอพอออกไม่ออกนี่บ่ เอาเงินผู้เฒ่า
เออเป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดได้สร้างได้เฮ็ดได้สร้างได้เงินผู้เฒ่า600 500เนาะผู้เฒ่าซื้อเที่ยละ10บาท5 บาทเออมันก็เลยบ่ไปบ่มา
สิบบาท ครับ
ฉะนั้นแล้วก็เพิ่นก็เลยบอกว่าโอ้ยไอ้บุญพารวยของความอนุเคราะห์เนี่ย
ครับ
ซอยข่อยเนี่ยเว้าเนี่ยผู้ปากเหง้านะว่าซั่นห้วยเว้าเป็นข่อยเป็นศพนกศพกันเออบ่แม่นปากเหง้าในนาทีนี้คือเจ้า
ห่วย มา
เป็นซื่อให้แหน่
ครับ
อ่าเฮาเป็นสื่อมวลชนเนี่ยเป็นสื่อให้แหน่ซอยเฮ็ดซอยสร้างแหน่
ครับ
อ่าพอพี่น้องเฮามารักษาแม่นบ่บ่มีหม่องหลับหม่องนอนเบิ่งดูดิสาดไปให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยนี่ล่ะลงอ่าหม่องอยู่หม่องเซาแต่เก่า
อันที่มารักษาปูศาสตร์ไอ้อยู่ทางหน้านี่
อุปสรรคอยู่ทั้งหน้านี่
ก้อนหน้านี่นะครับเหยียบกันอยู่นี่เลย
เหยียบกันอยู่นี่ฝนตกแดดออกก็เหยียบอยู่นี่
ครับ เหยียบตากฝนก็เหยียบ
ครับผม แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็เลยเล็งเห็น
ครับ
เล็งเห็นความสำคัญของอีพ่ออีแม่
ครับ
เนาะก็เลยว่าเออเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นสั่งก่อนเถอะ
ครับ
ถ้าอยู่จังไดก็อย่าผมสิเว้าตรงๆเด้อ พระไม่มีกุฏิที่จะจำพรรษา
อ๋อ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 
ได้นอนตามเต็นท์นี่เดี๋ยวผมสิพายางลงไปเบิ่งทั้งหลัง
ครับครับ แต่กี้เพิ่นกางเต็นท์อยู่ในนี่สามเต็นท์สี่เต็นท์
สามจังไดหา
แต่ก่อน หาบ่อยู่ในนี่
หา
บัดนี้บัดนี้บัด
พระน่ะ
หลังจากคนมารักษาอยู่นี่ เพิ่นก็เลยไปกางอยู่ในป่า
ไปกลางอยู่ในป่าเพราะว่าเพิ่นบ่มีหม่องอยู่เด้
อ๋อ ครับ
อ่าเนาะอีพ่ออีแม่บ่มีหม่องอยู่ก็เลยนอนนี่แทน
เออเออ ครับ
อ่า พระก็เลยได้ไปอยู่พุ่น
ครับ
เนาะแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็อยู่ทางใต้พุ่นละเดี๋ยวสิพายางไปเว้าไปจา
ครับผม
เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าความเปลี่ยนอยู่ของวัดว่าอารามเพิ่นเนี่ยเป็นจังได
เป็นจังไดครับ
พ่อพี่น้องที่ผู้มีจิตศรัทธา
ครับ
สิได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างสิได้เฮ็ดกุตงกุฏิโอ้ยเว้าซะหยามเว้าบาปกุฏิข่อยว่ามันใหญ่กว่าศาลพระภูมิหน่อยหนึงทั้งใต้เดี๋ยวก็สิพายางไปเบิ่งไปว่าเสียเวลาพา
ไป
FC เฮาลงไปเบิ่งไปครับผมอ่าวันนี้อาจารย์นาทีทาอยู่ข้างล่างแล้วล่ะเนาะคนมีโชคเนาะเดี๋ยวจังไหนไปคุยกับอาจารย์
ไปครับไป ครับ ยังไปหาเพื่อนเบิ่งครับ
แต่ว่าบ่ธรรมดาดิขันมากสิให้ต้องวดเลยดิอาจารย์ก็ได้ใจดีครับ
แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้โหบ่แม่นธรรมดางวดก่อนมาให้ต้องงวด
โตโตไอ้970น่ะบ่ได้ต้องวดน่ะ
ให้มาก่อนเออบัดให้มาก่อนแล้วเพิ่นสิมาเปรียบเทียบกันว่า
อ๋อ
เลขมาตรงกับเลขนั่งไหมถ้ามาตรงเลขนั่ง
ครับ
ฟันโชะฟันโชะเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่พุ่นล่ะไป
โอ้โห คันตรงก็เลงนั่งดิฟันเลย
บัด ฟันเลยไปลงไปเบิ่งไปนี่นี่กุฏิที่ผมพูดถึง
เอาไปสันเฝ้าไป โอ้
นี่ก็เป็นกุฏิที่พูดถึงเนาะ
ครับ
ที่เพิ่นอยู่ที่ผมบอกว่ากุฏิเพิ่นเนี่ย
ไงก็สารมาหุ้มหน่อยหนึ่ง
ไงก็สารพระภูมิเอ้าเจ้าเบิ้งรูปวิดวิดหัววิดหางมาเอาเจ้าเดียวเข้าไป
พอดีเป๊ะพอดีเป๊ะครับ พอดีเป๊ะเลยทำนั่นล่ะ
วิดหัววิดหาง อ่ะความยาวความสั่นนี่บ่แม่นว่าเว้าบาป
ครับ
ค่ากันกับโลงสุดหัวสุดหางแต่ว่าความกว้างกับกว้างอยู่ดอกเนาะ
ครับ ครับ
บัดนี้สิพาไปเบิ่ง FC ผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นอ่าได้อนุโมทนาสร้างกุฏินำเนาะซึ่งหลังหนึงแค่สองหมื่นห้าเองนะ หลังหนึ่งสองหมื่นห้าอ่า เพิ่นกอนุโมทนามานำผู้ละหลัง
ครับ พูดละหลังพูดละหลัง
ผู้ละสองหลังซึ่งอ่าที่ใช่จริงๆเนี่ยคือหลายหลังอยู่ แต่ว่าตอนนี้มีแค่สองหลังยังขาดอีกเยอะเนาะ
นี่คือที่ทาง FC เพิ่นอนุโมทนาบุญร่วมกันมาแม่นบ่ครับนี่
แมนแมนแมนอนุโมทนาบุญร่วมกันมา นี่แหละอ่ากะหลังทอๆกันละครับหลังวังหนึงหันกระไรนี่ครับผม อันนี้ก็คือผู้บวชใหม่ที่วังหนึ่งที่เพิ่นบ่มีเครื่องบวชเครื่องหยังเพิ่นก็
ครับ
อ่าได้ความอนุเคราะห์จาก FC ผู้ใจบุญสุนท่านมาซอยบวชใส่นั่นเพิ่นก็ได้บวชแล้วอ่าเพิ่นได้บวชสมจิตสมใจเพิ่นแล้ว ที่จริงแล้วเนี่ยเพิ่นมารักษาอยู่น้ำอาจารย์สังกัน
แรกเริ่มเดิมที่นั่นบ่
เลขเริ่มเดิมเดิมที่นี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาเพิ่นข้านมาเลย
ข้านมา
ข้านแทบสิได้ข้านบุละเพิ่นว่าบัดนี้มารักษาสวงเศร้าแล้วทั่วรัวดี
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลย เกิดความศรัทธา
อ
ก็เลยบวชอืยู่กับอาจารย์ก็เลยจำวัดสิมาจำวัดอยู่กับอาจารย์นี่ละว่าสั่นต่อไป
ม มาปฏิบัติอยู่นี่พร้อม
แมนนี่ก็คือกุฏิครับพ่อแม่พี่น้องครับผม อาจารย์อยู่นี่พ่อปู
ครับ
อาจารย์อยู่นี่บ่อาจารย์เฮาน่ะ
แน่
อาจารย์อาจารย์เจ้าอาวาสเฮาอยู่นี่บ่
เพิ่นบ่อยู่กุฏิเพิ่นบอกครับ
ผมยางมาบางหนึงบ่เห็นไผผมว่ามันอยู่ทางล่างนี่บ่บ่เห็นอยู่ทางล่างนี่เนาะ
บ่ครับบ่บ่บ่อยู่บ่เพิ่นอยู่ครับ
อืม
เพิ่นขึ้นไปทางศาลาบ่หรือยัง
ครับผมเอ้าจ้ะนะก็แปลว่าเพิ่นขึ้นไปศาลาแล้ว เดี๋ยวจังไดไปตัดช็อตนี่ไปเว้ากับเพิ่นเลย อยู่ศาลาเลยเนาะ
เดี๋ยว ในส่วนหน้าทางเข้าไปคุยกับพระอาจารย์เพื่อนเนาะ
แมนแมนมื้อนี้ได้แน่นอน
ครับ
ชัวร้อยเปอร์เซ็นแต่จะเป็นตัวไหน เอาไป เก็บไปอุ่นใจสักวัน แต่ว่าอ่าอาจารย์เพิ่นสิฟันหลังจากที่เพิ่นไปนั่งมา
ครับ
ซึ่งเตรียมใจรอเลย วันพระใหญ่วันไหนนั่งวันนั้นเลย
โอ้แสดงว่าที่จะไปนั่งโอ้เฉพาะวันพระบ่
นั่งเฉพาะวันพระใหญ่ วันพระใหญ่วันเจ้าอาวาสเลยดิ้
โอ ครับ
คันเออคันเปลี่ยนลูกวัดนี่เราบ่นั่ง
บ่
เออวันเนียนโมนี่บ่นั่ง
โอ้สมพอกอันนั้นน่ะเนาะสมพอกแขนเนาะ
เออแค่นั้น
จากสองตัวตรงๆ มาเข่าสามตัว
งวดแรก นั่งเลขนั่งนี่ ริมฝั่งโค้งนี่เจ็ดสามเม็ดเดียว
ครับ ฟันเลย
อ่าฟันเจ็ดสามมือก้อนมือสิออกมือหนึ่งวงกลมไปเลยเจ็ดสามตัวเดียวอย่าไปซื้อตัวอื่นอ่าหลังจากนั่นมางวดหลังมาเนี่ย
ครับ ครับ
เพิ่นกับปล่อยตองวดมาหลังจากปล่อยตองวดมาปั๊บแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็เลยอ่ามาได้เลขนางมาไปนั่งมา
ครับ
ก็ได้มาเก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
อ่า
ฟันเลยบอกวันนี้หลังจากได้เล็กนางมาแล้ว
ได้เลขนางมาแล้วฟันเลย เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
โอ้ย โอ้เสียดาย เสียดาย เสียดาย
เสียดายปะ
เสียดาย
คอยก็เสียดายคอยก็บ่ถือเด้
เอา
คอยก็บ่ถือเพราะว่าคันคอยซื้อนี่ย่านผู้อื่นบ่ถือ
โอ
คอยก็เลยว่าตัดสินใจโอ้ให้
้
FC เพิ่นถือซะเถอะว่าซั่นดอก
ดีแล้ว
อืม
ดีแล้ว
แต่ว่าใจบุญถืออยู่
ผมที่ ที่ที่ผมเสียดายนี่ที่ว่าถือกหน่อยสินี่เดียวนี่โอ้ยว่าแม่นว่าบ่ถือกเลยโอ้ยอยู่น้ำกันมาได้สนะ
ใจบุญ บ่โอ้ เออบ่ใจบุญถืออยู่อ่าใจ
ให้แต่เมียซื้อผัว
ที่
อ่า
บ่ซื้อ
เอาดีแล้วดีแล้ว
ใจใจบุญก็บ่ได้หลายดอกว่า
ครับ
อ่าได้สี่แสนบาทงวดนี้ถือว่าน้อยมาก
โอ้
เนาะอ่าก็บ่เป็นหยังมาหักรวบรวบนี่แล้วก็เหลือกำไรอยู่ดอกห้าหกพัน
<laughs>
ซื้อว่าหลายปะเข้ากับไปทั้งคนพา FC เข้าขึ้นไปคุยกับอาจารย์เนาะ
เอา โอเคครับผมไป ครับ เดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์เพื่อนเนาะขอแนวทางคนต่อครับผม
โอเคครับผม ครับนมัสการครับอาจารย์ครับผ
นมัสการครับ
ม
เจริญพรเนาะเจริญพรโยมพี่บุญพารวยเนาะกับทีมงานเนาะอ่าครับ
ครับผม ครับผมครับ
เป็นยังไงเนาะ
อ้าวว่าเขาค่าเขาเนี่ยแต่เรียกนั่งไหม
บ่
ว่าเป็นสองร่องหนึ่งเลยตัวนี้
ครับเพิ่นก็ให้ยังซั่นล่ะเพิ่นก็ให้970นั่นล่ะ แต่ว่าเลข7กับเลข5มันก็แล่นขึ้นแล่นลงคือว่า
ครับผมเลขเจ็ดกับเลขหาแรงกินอะไรลง แต่ว่ามันบ่สำคัญไปกว่าว่ามันสองงวดติดนี่นะอาจารย์
บ่
ที่อาจารย์เว้าสู่ผมฟังตะกี้นี่ว่า เคยให้ฮอดสิบสามงวดติด
จ้าให้เรื่อยๆอยู่หม้องหั้น
เพิ่นเคยให้นะให้ฮอดสิบสามงวดติดหมายถึงว่าสิบสามงวดบ่ติดกับมันบ่แม่นแปลกนี่มันสิบสามงวดติดที่ผ่านมาน่ะ
จ้า เพิ่นก็ให้จั่งซี้ล่ะ
ครับผมเพิ่นให้จังซี่ย่ำไปนั่งสิก็ใช้ใช้เวลาโดนบ่อาจารย์ไปนั่ง
ฮ้อยยุงก็กัดเดะล่ะที่ว่างวดนี้ยุงกัดนั่งท่าจะว่าฮอดเที่ยงคืนคือบ่
กัดอยู่บ่ไปนั่งก็กัดดิเดี๋ยวนี้ผมอยู่เฮียนก็กัดอยู่ยุ่งหั่น
ท่าจะว่าฮอดเที่ยงคืนอดหลับอดนอนอยู่นะ
บ่โอ้ต้องต้องได้เลิกเที่ยงคืนบ่อาจารย์
จ้า
อ้าตัวสวมแล้ว
ต้องได้เลิก
แต่ว่าบัดนี้ FC เพิ่นบูชาวัตถุมงคลไปนะบ่ว่าสิเป็นผู้บูชาตะกรุดบ่ว่าสิเป็นผู้บูชานวดไปข้าเจ้าเดินโทรมาโอ้ยขอบัญชีอาจารย์เด้ออยากเครียดอยากสั่งน้ำเพิ่นถือแล้วเลขบัดนี้ได้ตะกรุดได้วัตถุมงคลมาจากอาจารย์บ่ว่าสิเป็นลักย่อมบ่ว่าสิเป็นนวดสาลิกานวดผู้เมียฝรั่งน้องงัวห้วยน้องแมว
น้องแมวน้องแมวจ้ะน้องแมว
น้องแมวเออบ่ว่าสิเป็นอ่าต่อเงินต่อทองหมู่นี่เพิ่นได้ไปป้าดเพิ่นพากันได้โชคได้ใช้อาจารย์เป็นตะมันน้ำเพิ่น
จ้ะสาธุน้ำเพิ่นเนาะ
อืม ครับผม แต่บัดนี้ที่ว่าที่ถามว่าเป็นไดกุฏิมีเจ้าภาพเพิ่มมาบ่เสาศาลาปฏิบัติธรรมเฮามีเจ้าภาพเพิ่มมาบ่ครับอาจารย์
เสาเสาก็ยังบ่พอ
เสายังวันพ่อ
จ้ะยังบ่พอที่บอกไปได้หาต้นนี่เนาะ
หาต้นครับผม
หาต้นก็
มีมีความคืบหน้าจังไหนบ่ครับผม
ก็ต้องรอครับว่าสิมีมาอีกบ่
ครับผม
เสานี่ต้นละจักบาทครับผมพระอาจารย์
ต้นละ15,000จ้ะ
อืม
ตัวละหมื่นห้า
จ้ะ
เอาอาจารย์คือว่ายังบ่มีโครงหลังคาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เสาเตรียมพร้อมอ่าเตรียมเตรียมไอ้นั่นไว้แล้ว เตรียมมัดเหล็กไว้เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ ใจ
เหลือเจ้าภาพแล้วก็สิได้เทมันบ่อาจารย์
จ้ะเหลือเจ้าภาพแล้วก็สิได้เท
แล้วก็โครงหลังคาคือว่ายังยังบ่ทันนั่นเลยอาจารย์
โครงหลังคาก็อยากได้อยู่หั้นแหล้ว เพราะว่ามันก็ยังบ่มีเจ้าภาพเลยจั่งซี้นะ
โครงหลังคาโครงหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมนี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
อืมคันคันจังเขาว่ามีเจ้าภาพจังเสียอ่า FC ใจบุญทุนท่านสมทบจังสีได้บ่อาจารย์
ครับ คนละเล็กคนละน้อยก็ดียังดีเดะเนาะคนละห้าบาทสิบบาทจั่งซี้ก็ยังดีเนาะครับ
ครับผม ครับผม เหตุศาลาปฏิบัติธรรมเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าตัวเลขนี่ต้องยอมรับว่าสุดยอดอีหลีอาจารย์ เอ้าก็แยงว่าวันนี้กำไรมากแล้ววันว่าอาจารย์นี่
จ้ะกำไรก็มาแล้วจ้ะ
เมื่อนี้ก็ว่าสิมาเบิกน้ำโย FC เพิ่นสั่งนวด สั่งแต่บ้านนี่ล่ะสั่งเมื่อบ้านเมื่อก่อนนี่ มีให้จักสิบอันบ่อาจารย์ มี
กำไรบ่
บ่นวดครับผม
นวดมีอยู่จ้ะ
พ่ออยู่เนาะอาจารย์เนาะ
พออยู่จ้ะ
ครับผม ผู้สั่งอันนี้ก็หลายนี่ผู้สั่งอ่า
ตะกรุดนี่เนาะ
อ่าตะกรุดครับผม ผู้สั่งตะกรุดอ่าสามกษัตริย์นี่
จ้ะตะกรุดสามกษัตริย์เนาะ
อืม ผู้ใดรักย่อมไปจนบ่ได้รับได้นอนลังคนน่ะ แตกเซี่ยวๆอยู่เล็กน้อยแล่นหยอกกันว่าซั่น
แม่นบ่โอ้
จนบ่ได้รับได้นอน มันมึนนี่หลีว่าซั่นของอาจารย์นี่มึนนี่หลีแตกเซี่ยวๆอยู่ว่าซั่นเจ้าก็ไว้ลอยเอายางออกไปเบิ่งแหน่วันเสียงแมวว่าเจ้าคือว่าเป็นน้ำจะรักย่อมว่าซั่นดอก มันบ่แม่นมันได้ยินเสียงเด็กน้อยพร้อมว่าซั่น อืมลางคนก็ได้น้องแมวก็บอกว่าแมวห้องอยู่ยังขึ้นว่าซั่น
อืมจ้ะ
น้องแมว แต่ว่าน้องแมวเหลืออันเดียวเท่านี้บ่อาจารย์ของค้าขาย
น้องแมวก็ ก็มีอยู่ มีอยู่
ครับผม
แต่ว่าออกมาอันเดียวซื่อๆนี่ละ
ครับผม
จ้ะ
อืม ยังพอได้อยู่เนาะขัดผู้
ยังพอได้อยู่
อยากบูชาเขาเจ้าโทรมาถามอยู่ที่ผมบอกว่าเบิดแล้ว ผมบอกว่าบ่ยั่งแล้วน้องแมวเป็นพระอบเนี่ยสาลิกา อันนั้นทั้งคุณแม่นยังเนี่ยอาจารย์
ตัวนี้สาลิกาจ้ะ
นวดนวดเรือนวดยังเนี่ยครับผม
ก็มีหนวดเอ่อบัวบางใบ
บัวบางใบเมียฝรั่งนี่
จ้ากับสาลิกา
นวดสายล่างสายสวัสดนี่บ่อาจารย์
จ้า สาลิกา แล้วก็หาแถวแล้วก็นั่งกวักเนาะ
มีหาแถว
จ้า
นวดหาแถว คนอุปถัมภ์คำชู้นี่บ่อาจารย์
จ้า
นายรักนายหลงนายอุปถัมภ์คำชู้นี่จีแล้วก็มีนั่งกวักอันนี้โอ้ยมันเหลียวว่าใครเห็นเนาะอาจารย์เนี่ยเนาะ
จ้า
มีนั่งกวักอันนี้เป็นนั่งกวักครับผม อันนี้เป็นหาแถว อันนี้เป็นหยังก็ครับผม
สาลิกาจ้า
อืมสาริกาเฮ็ดสวยงามเป็นรูปหัวใจเลยเนาะ
จ้า
สาริกาเกี่ยวครับหยังครับอาจารย์ครับผม
ว้ายโอ้ถึงสาลิกาเนาะไม่ทั้งเสน่ห์พู้นแล้ว ทั้งค้าขายเป็นซั่นนะทั้งเจรจา
บ่ บ่
เจรจาใช่ไหมครับ
พู้นแล้วเนาะ
อืมผม
ฟังแต่ว่าสาลิกานะ
บ่โตเกี่ยวกับการเจรจาผ้าที่นี่ได้การเลย
จ้า
ผมวานมันผู้ใดขันอยู่บ้านเงาเงาๆว่ามีเสียงนกเสียงหนูนี่เอาบูซาไปนี่ห้องแตกเสี้ยวๆวันวางสั่นฮะบัดนี้กาอีหยังอีกนี่ อันนี้เป็นหยังนี่อาจารย์ครับผม
เบี้ยแก้จ้ะ
โอ้เบี้ยแก้
เบี้ยแก้
เบี้ยแก้ก็ดีแนวหนึงบ่
ห้อยดี
ดีแนวไหนอาจารย์โชคลาภบ่
ห้อยเมตตาน้ำโชคลาภน้ำแล้วก็
เมตตามหานิยมโชคลาภด้วย
แล้วก็กันคุณใสน้ำ
ครับผม
จ้ะ
อันถามหลายๆนี่ว่าแม่นอย่างนี้นี่วนสิถามเอาเลขอีกนี่เดี๋ยวนี้อาจารย์
โอ้
อันที่เว้านี่เว้าให้อาจารย์ใจดีก่อนสิดิ
โอ้จ้ะเลขก็มีแล้วล่ะมีแล้วล่ะมีแล้ว
ครับ มีเลยมันว่าอาจารย์
จ้ะแต่ว่าก็อยากได้โครงหลังคาน้ำมันนะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดอก
จ้ะ
ผมปล่อยคลิปนี้ลงไป
พอได้
FC นี่โทษแต่คุณวิน
จ้ะพอได้อั่นกันฝนเนาะจังน้อยหน้าฝนมามันสิลำบากเลยเนาะ
ครับผม โอ้ยลำบากเลยอาจารย์เอ้ย
จ้ะ จ้ะ
อีพ่ออีแม่เพิ่นมาปัวมารักษาอยู่นี่ก็ที่เพิ่นนั้นนอนตากดินนอนตากลมตากฝนอยู่จังไหนเนาะ
จ้ะ
คิดเบิ่งว่ากุฏิมีบ่กี่หลังย่อมลงทุนมาสร้างศาลาอันนี้ก่อนน่ะนะคักอยู่ดิ
จ้ะ
ว่าพื้นน้ำใจนี่สนอกว่า
ให้ญาติโยมเพิ่นได้มีหม่องอยู่หม่องเศร้าซะก่อน
แมนเอาความสำคัญของของญาติโยมสำคัญ
มีหม่องรักษาก่อน ครับ
ก่อนจะเป็นความอ่า
แต่ว่าคุณอันแม่นนี่ก็ที่ว่าเพิ่นซื้อเหล็กหั้นนะคุณแม่
อ๋อ
ซื้อเพิ่นซื้อหยังก็แม่จินตนา
จินตนา คุณแม่จินตนาเพิ่นวางไหนเนี่ยฮะอาจารย์
เออ เพิ่นก็โทรมาบอกให้บอกไปซื้อเหล็กมาเฮ็ดกุฏิจังซี่นะ
แน่บอก
จ้ะคือเก่าหั่นล่ะ
เอ้า บอกเพิ่นบอกโอ้เพิ่นบอกไปซื้อเล็กไม่ให้กุฏิแล้วเดี๋ยวนี้
จ้ะ
โอ้ยแม่จินตนานี่ก็ใจบุญชุนท่านใจง่ายใจกว้างครับเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าก็ยังยังบ่มีเวลาไป
ครับ
เพราะว่าก็ค่ายากจังซี่ล่ะเนาะ
ครับผม
จ้ะ
อืมเอาอย่างนี้ก็จังไดก็ยกมือนำ
แม่ คุณแม่จินตนา
คุณแม่จินตนา เราไปใส่เราสั่งหันนี่คุณแม่จินตนานี่ว่าบ่มีกุฏิเดี๋ยวนี้บอก ให้ไปซื้อเหล็กมาออกเอารถว่าซั่นบ่
ให้ไปให้ไป แม่นให้ไปซื้อเลย
เพื่อให้เอื้อนให้เพิ่นให้จ้างสร้างบ่นี่
เพิ่นบ่ให้จ้างแล้วให้เฮ็ด
ให้พระออกเองรถซื้อแต่เหล็กมาเอาพระกันออกเอารถว่าซั่นบ่
ให้พระเฮ็ด จังว่ามันก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะแต่ว่าก็อยากจ้างสร้างอยู่แหล้วมันบ่ค่อยมีเวลาเนาะ
เอาคือดีแท้ บ่ เออเอา
จ้า
เดี๋ยวค่าสร้างเดี๋ยวจะมีผู้ออกดอกอาจารย์ คลิปนี้เขาลงไปที่มี FC ป้าดก็สิเว้าเรื่อง FC นี่เนาะอาจารย์เนาะให้เว้าต่ออีกจังก่อนก่อนสิเอาเลขซะใจเพิ่นคือประเสริฐผู้ใจบุญสุนท่านก็ได้ว่าแต่ลงคลิปไปปั๊บเอาขอใบเลขบัญชีอาจารย์หน่อยรวดดิ
จ้า เขาเจ้าดีเนาะ
คือโพดพ่อใจจิตใจคนเฮานี่คือยิ่งใหญ่กว้างประเสริฐคักแน่แต่
นี่ล่ะชาวพุทธเฮาจังซี่ล่ะก็ซอยเหลือกันจังซี่นะ
อืม ครับผม
มีหยังเฮาก็ซอยๆกันเนาะ
ครับผม
ครับผม
ผู้ละหาผู้ละสิบเดี๋ยวมันก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนาะจ้า
อืม ว่าแต่เว้าว่าไดที่ว่าแต่ว่าเฮาเว้าเลี้ยงเฮ็ดเลี้ยงสร้างเพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากสร้างใจบ้านมันทะเล ว่าพื้นความกว้างนะครับ ว่ามันความเข้มคักอีหลีนี่
จ้า
อืมคักอยู่ เอาบัดนี้ก็ถึงขั้นตอนเอาเลขเลยดิบัดนี้อาจารย์อะกำไรอันนี้เพิ่นเอื้อนอีหยังก็กำไรเนี่ยอาจารย์
โอ้ยกำไรนี่กำไรนี่ ฟังแต่ว่ากำไรเนาะ
ครับ
ผู้ใดมันเป็นแร่นะเป็นธาตุจังซี่นะ
อืม
ผู้ใดเอ่อที่สมดุลกับผู้ใดเกิดวันใดวันใดจังซี่ก็
ครับผม
โทรมาหาพี่โยมบุญได้จังซี่เนาะเพิ่นสิได้จัดส่งให้คันเกิดวันวันจังเช่น
โอ้ ครับผม
วันวันพฤหัสก็สีส้มไปจังซี่นะ
สีเขียวบอก
อ่าสีเขียวก็ได้สีส้มสีขาวก็ได้จังซี่นะ
อืม วันพฤหัสจังสีกับสีสีเขียว
จ้า จ้า
วันพุธก็ต้องสีเขียว วันจันทร์ก็ต้องสีเขียวเพราะว่ามันมีอยู่เท่านี้สีนะอาจารย์
โอ้มีเท่านี้แม่นบ่
ครับผมสีมันมีอยู่เท่านี้
จ้า
เอาหลายสีมาได้มันมีสีซ้ำเผ็ดนี่นะ
จ้า
อืมวันหยังก็เขียวเลยอืม
เขียวขาวชมพู่นี่นะฮะ
จ้า
เออเอาเขียวขาวชมพูสีสีมงคลอยู่ดอก ว่าเพื่อนสียังสีสีเพื่อนเพื่อนเขียวหยกเขียวมรกตเนาะ
จ้า จ้า
อืม เลขเด็บอันนี้ครับ อาจารย์ครับผม
เลขว่า
ครับผม
อันพอแต่ขึ้นมื้อนี้ก็ไปอยู่ในกุฏมื้อนี้บ่ได้สันฮอดเขาพุ่นเด้
เอาเป็นอย่างนั่งเอาเลขไว้อาจารย์
นั่งคุ้มเลขอยู่นั่นล่ะ
บู๊ยเมื่อเลขออกนี่อาจารย์ว่าสันเขา
โอ้ยแต่แขกก็บ่รับเลย
นั่งสมาธิคุ้ม
ครับ แต่แขกมากก็บ่รับเลยไล่กลับอย่างเดียวเพราะว่าเมื่อเลข
โอ้ต้องคุ้มเอาเลขให้ออกให้ได้
จ้า
สามตัวต้องแตกวันต่อไป
จ้า
บู๊ยเฮ็ดป่านนั้นตัวนี้เพราะมันมันสิปล่อยเลขแล้วเชยว่าแม่นตัวนี้
บ่ล่ะครับผม
ต้องมานั่งคุ้มเลขอีกครับอาจารย์
ครับผมต้องมานั่งห้วยภาวนาเอาอย่างซั่นแล้วขอแล้วค่อย
หมายถึงเปิดฟังเขาออกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่ห้ารางวัลที่หกนี่บอกคุ้มเลขให้ยังไงอาจารย์
โอ้ยก็คุ้มนี่ล่ะอธิษฐานพร้อมแล้วบอกปู่พร้อมปู่เอ้ยซอยเฮ็ดซอยสร้างให้เด้อ
ครับ
ให้มันออกในแม่ว่าซั่นนี่
โอ้
970บ่970ก็950ก็ได้เด้อว่าซั่นนี่
ครับ
คันมันออกอันนี้ผู้ขาสิเฮ็ดหิ้งทำความสะอาดหิ้งให้ดอกว่าซั่นสงสัยสิได้ไปทำความสะอาดให้เพิ่นแล้วบัดนี้
อืม ทำตัวอาจารย์ทำทำเพิ่นให้เฮาคักเลยล่ะเพิ่นก็เฮากำลังเฮ็ดกำลังสร้างที่เพิ่นแฮงยินดีนํเพิ่นยังแฮงอยากให้ถือ
จ้า
เออ มีเท่าไรกับความใจ มีเท่าไรกับความใจ
จ้า
อืมเอาจะติดต่างให้มันแล้วตัวรัวดี
พอแต่นั่งปึ๊บ
เลขเลขเดียวครับอาจารย์
เลขเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะ
บอกเออว่าต่อ
นั่งปึ๊บออกแล้วบอกเลยว่า
ครับ บอกล้นแล้วเนาะอาจารย์เนาะเจ้าผมทาโดนนะที่เลขนี่
บอก เพิ่นน่ะว่า236จังซี่ล่ะ
สองสามหก
จ้า
เพิ่นบอกแล้ว
จ้า
ช่วงอาจารย์นั่งอยู่น่ะบอก
จ้า
มุ้ยบอกจองว่าเขียนเขียนเขียนเฮ้าเขียนหืม อ่ะรอสักครู่นะครับพ่อพี่น้องสีโชว์คันผู้ใดสนใจวัตถุมงคลของอาจารย์วัดป่าไปเป็นสิริมงคล หรือว่าเฮาสิเอาไป อ่าทำมาค้าขายบ่เออหรือว่าสิเอาไป พวกที่ทำงานจังสิเนาะคนที่ทำงานก็เอาไปให้นายอุปถัมภ์ค้ำชูเปลี่ยนลูกน้องเขาให้อยากได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นให้หยังต่างๆนานาคันผู้ใดมีความเชื่อในลักษณะนี้นะครับ ผมก็ติดต่อมาได้กับทีมงานทุกผู้ทุกคนเนาะอ่าวัตถุมงคลเฮาก็ได้อ่าเฮาก็จะเป็นธุระจัดส่งให้ครับอ่าซึ่งจตุปัจจัยก็มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนำกันเงินต่อไป
ครับ สาธุเนาะ
ครับผม
จ้า
ครับผมเอาแล้ววันนี้อาจารย์คือว่าที่มีงานอันนั้นอยู่ที่
งานปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรมครับอาจารย์
จ้า ว่าสิเฮ็ดอยู่แต่
คนที่มาหลายนี่ FC ครับผมบอกว่าเกินว่าอยู่ FC อยากมาหลาย อยากมาเห็นวัดป่า
แต่ว่าคัน คันเฮาละเฮ็ดเฮาก็ต้องเฮ็ดหลังสงกรานต์นี่เนาะ
อื
สิดีอยู่
มหลังสงกรานต์ที่บอกอาจารย์
เอา
จ้า
บาทนี้ว่าง
เพราะว่าคันเฮ็ด
หา
รถครับ นี่เลยครับ
แม่นแล้วมันว่าบาน
นี่คือตองวดครับผม
เอาถ้าเบิ่งเลขนั่งริมฟังโขงใส่กันนี่บัดนี้เนาะอาจารย์เนาะคันมาตัวเดียวกันนี่ฟันโป๊ะฟันโป๊ะเลยที่เนาะอาจารย์เนาะ
วัน จ้าถ้าวันพระก่อนเนาะ
ครับ
เอออีกอีกจังมือวันพระ
วันพระจะถึงนี่ล่ะ
มือนี่สิบคำ
บ่
แม่นครับ
โอ้
อีกอีกหามือ
อีกครั้ง
นี่หาเมื่อ
ครับ
ว้ายวันที่ได้มานอนอยู่พี่บ่เนาะบ้านนี้เนาะ
สิบคำสิบเอ็ดคำอีกสี่มืออีกสี่มือครับมือนี่สิบเอ็ดคำแล้ว
มานอนเป็นหมู่กันก็สิไข่อยู่เลยเนาะ
นอนตัวมานอนถ้าเอาเลขเนาะ
คือวันผ่านนี่คือ
โอ้วันพุธวันพุธจ้ะ
เลขตังริมฟังโขงมันบ่
เลขนั่งอยู่ริมฟังโขงคุณ
อันนี้เอาเลขนั่งในกุฏิซะก่อน
อันนี้เลขก็นั่งคือกัน นี่ก็ได้
อันนี้ก็นั่งด้วยกันจ้ะ
นั่งคือกัน เลขอาจารย์นี่มีเลขนั่ง
ครับ
มีเลขนอน มีเลขยืน
บุ้ย
มีสามกิริยาบถ
เมื่อนั้นเคยเมื่อนั้นตื่นสามเทื่อนี่เนาะที่เว้าสู่ฟัง
เตือนสามเทีย
ที่เขาเจ้ามาเที่ยวปลุกว่าเลขออกเด้อ807
ครับผม
807จังซั่นเหรอ
อืม
อันนั้นเลขนอน
อันนั้นเลขนอน
เลขนอน จ้า
เลขนอนในแปดศูนย์เจ็ด
เลขนอน
จ้า
เลขนั่งได้เก้าเจ็ดศูนย์
970
เก้าเจ็ดศูนย์
เลขยืนในบ้าน
เลขยืน เลขยืนกันนี่เด้เลขยืนกับเลขไอ้จุดแปดอรหันต์นี่เด้เลขยืน
โอ้
ศูนย์ห้า
เนาะ
นี่ ครับ แต่ว่าแปลอรหันต์เขาว่าอาจารย์ว่านี่
ห้วยเป็ดอรหันต์บ่เข้าดิ
บ่เข้าบ่
จ้า
ชอบปล่อยเสเปียงอาจารย์คือนั่นเข้าแท้
บ่มันสิเข้าอยู่แต่ว่าเห็นมัน
บ่ มันสิเข้าอยู่
มันมันส้นกับมันหยังก็มันส้นกับมันที่เฮาไปนั่งก็เลยบ่เอาลงใส่จังซี่นะ
บ่ โอ้บ่โอ้
ตามหลักมันก็เข้าคือกัน
บ่ครับมันนั่นเข้าอะไร
อ่า
ผมมีความคิดเห็นว่าเศร้าปล่อยสเปียดอรหันต์คือเข้ายากเข้าช้าพูดแต่ตรงนี้
เข้างวดนี้แหละครับ ผม เข้างวดนี้แหละ
ก็หยอกอาจารย์ไม่สิดอกเอ้า
จ้า
จังไดกะปล่อยมาให้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้วล่ะเนาะได้ฮู้จักตัวเลขพระอาจารย์
ครับ
แต่ว่า13งวดที่ผ่านมานี่ก็โอ้ยฟังแล้วผลกินลูกงวดเฮากำลังเห็นกำลังสร้างสิสิได้คักอยู่ดอก
จ้า
เนาะเอาบัดนี้เรียกก็ได้แล้วเห็นไหนบัดเฮา
เมื่อบ้านจนตัวเฮ็ดจังไดเนาะ
เมื่อบ้าน เมื่อที่กินข้าวแรงอยู่นี่สำคัญเฮาอาจารย์มีข้าวเลียบ่ครับอยู่นี่ครับ
มีปลาแดกตำอยู่
เออคืออยู่
จ้า
เจ้าบองบ่ครับ
พอดี อ่าหาหาหนออ้อยน้ำมันนี่ข้างๆมาลวกกินกันเนาะ
จ้า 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 จ้า
เอาขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ ครับผม
สาธุสาธุ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
คร
เด้อสาธุเด้อคัรับสาธ
บขอบคุณครับ
ุ